พี่เอคือค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
แม่ ค่ะแม่คือผู้ให้ของจริงค่ะอย่างล่าสุดเลยกับพี่ตั๊กแตนนี่มันยังไงคะพี่เอ
ค่ะ
ซื้อไปเท่าไหร่แม่
ค่ะ
จริงๆ เรื่องราคาพี่เอขอไม่บอกนะคะ เรื่องราคาขอไม่บอกไอ้เนี้ยค่ะแต่เรื่องราวที่เรากับตั๊กแตนเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือมีเรื่องราวกันมาคือพี่เอกับน้องตั๊กแตนเนี่ยคือคุณพ่อพี่เอเป็นคนชอบเพลงตั๊กแตนมาก
ค่ะ
แล้วเคยจ้างตั๊กแตนไปร้องเพลงวันเกิดให้พ่อดู
ค่ะ
แล้วตั๊กแตนโทรมาบอกก่อนวันงานสักประมาณ1 หรือ 2 อาทิตย์หรือ1 เดือนอะไรเนี่ยค่ะว่า พอดีหนูร้องเพลงของตัวเองไม่ได้แล้วนะคะแม่
โอ
พอ้ดีหนูแบบพอดีไม่ได้ทำงานกับบริษัทเดิมอย่างเนี้ย
ค่ะค่ะ
เราก็คิดในใจว่า เอ๊ะ แล้วน้องก็บอกว่า หนูจะยกเลิกได้นะ พี่เอก็บอกไม่เป็นไรลูก ลูกร้องเพลงไหนก็ได้ เพราะว่าเราอะรักลูกไอ้เนี้ยค่ะ แล้วเราเห็นใน TikTok อะค่ะ ที่ตอนนี้เขาแชร์กันไอ้เนี้ย
อ๋อ ร้องได้เจ็ดได้คำ
ใช่ร้องได้7 คำแล้วเรารู้สึกว่า อ้าวเราก็รู้จักเขามา4 ปีแล้ว แล้วเราก็พูดคุยโทรคุยกันทุกเรื่อง
ค่ะ
อะไรทุกอย่างไอ้เนี้ย แล้วทำไมเวลาลูกสาวเราเหมือนเขามีความทุกข์ไอ้เนี้ย
ค่ะ
ทำไมเราอยู่เฉยๆทำไมเราไม่ไปช่วยไอ้เนี้ย ก็คิดในใจว่าหาวิธีที่จะช่วยเขาไอ้เนี้ยค่ะ ก็เลยได้พูดคุยกับทางแกรมมี่ซึ่งทางแกรมมี่ก็น่ารักมากไอ้เนี้ยค่ะ ก็มอบหมายขายลิขสิทธิ์ทุกอย่างด้วยดีไอ้เนี้ย พี่เอก็เลยได้มีวันนี้วันที่ เราก็ซื้อมาเสร็จแล้วสักระยะหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
เราก็แบบว่าน้องตั๊กแตนว่างไหมลูก มาสอนร้องเพลงให้พี่เอที่บ้านหน่อยได้ไหมไอ้เนี้ยคือจริงๆแล้วเป็นแผนการอยากเซอร์ไพรส์ไอ้เนี้ยเขาก็มาสอนแล้วเขาก็บอกว่าถ้าหนูสอนเพลงหนูหนูอาจจะร้องได้แค่7 คำไอ้เนี้ยเราก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วนะลูกต่อไปนี้ลูกจะไม่ต้องร้องแค่7
เออ
คำแล้ว
โอ้
เพราะว่าแม่ซื้อลิขสิทธิ์ทั้งหมดให้ลูกหมดแล้วไอ้เนี้ยค่ะ
โอ้
เขาก็ช็อกไอ้เนี้ยค่ะเขาก็น้ำตาไหลไอ้เนี้ยเราก็รู้สึกแบบเหมือนดีใจกับความสุขของผู้หญิงคนหนึ่งไอ้เนี้ยเหมือนคนชอบมองว่าเพศเราจะเปย์แต่ผู้ชายไอ้เนี้ย
ค่ะ
โอ
เราก็อยากให้ผู้หญิง้ทั้งประเทศรู้ว่าพี่เอเปย์ผู้หญิงด้วยนะคะ ลูกไม่ได้เปย์แต่ผู้ชายอย่างเดียวไอ้เนี้ยค่ะ
กี่เพลงอะคะพี่เอค่ะทั้งหมดมันกี่
ทุกเพลงเลยค่ะ ทุกเพลง
ทั้งหมดที่เป็นตั๊กแตน
ทั้งชีวิตการเป็นนักร้องของตั๊กแตนต่อไปนี้ตั๊กแตนจะร้องเพลงได้หมดทุกเพลงของแกรมมี่นะคะ
โอ้ พี่เอ ลิขสิทธิ์มันไม่ได้ถูกๆนะ
ไม่ถูกเลยคะเลยซื้อให้ต้องเอศุภชัยซื้อ1 ปีค่ะ1
อ่า
ปีนะคะ แล้วแกรมมี่ก็น่ารักนะคะ แถมเดือนให้ด้วยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
โอ้ ค่ะ
มันต้องเป็นหลักสิบบวกบวกไปเลยใช่ไหมคะ
จริงๆ แม่ไม่ขอพูดเรื่องตัวเลขดีกว่าลูกไอ้เนี้ยแม่ขอพูดเรื่องความแบบเหมือนกับพี่บอกตั๊กแตนแล้วว่าพี่เอใช้ความรักในการเดินทางพี่รักหนู
ค่ะค่ะ ค่ะ
พี่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าพี่ซื้อให้หนูอะมันมีคนแก่หรือว่าเด็กหรือว่าวัยรุ่นหรือวัยน้องพวกเราที่เราฟังเพลงหนูอยู่
ค่ะ
หรือไม่ก็ลูกสาวพี่เออะเขาบอกว่าเขาอยากฟังเพลงตั๊กแตนก่อนตายสักครั้งหนึ่งไอ้เดี๋ยว้ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะพี่เอซื้อให้ตั๊กแตนได้ร้องแล้ว
ค่ะ โอ แสดงว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปตั๊กแตนร้องเพลงตัวเองได้เต็มที่
ใช่ ใช่ ลูกๆคนไหนมีตา มียายที่ฟังเพลงตั๊กแตนแล้วอยากฟังตั๊กแตนร้องนะคะ จ้างไปให้เล่นหน้าบ้านเหมือนที่พี่เอจ้างไปให้พ่อพี่เอดูได้เลย
เออ ค่ะ
แล้วตั๊กแตนก็จะได้ร้องเพลงที่พวกเรารู้จักและพวกเราชอบได้แล้วด้วยเดี๋ยวก็
ความสุขที่ได้เปย์น้องสาวมันเป็นยังไงบ้างพี่เอ
เหมือนพี่เอจะดีใจทุกครั้งเวลาเห็นน้ำตาของความสุขจากน้องๆผู้หญิงไงเดี๋ยวพี่รู้สึกว่าดีใจดีใจมากที่อย่างน้อยก็เป็นประโยชน์เล็กๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ให้กับผู้หญิงคนหนึ่งไงเนี่ยค่ะ ทุกๆคนเลยนะคะ ถ้ามีอะไรให้ช่วยได้บอกเลยนะคะ
ค่ะ
น้องๆนักข่าวด้วยเหมือนกัน ไม่ใช่แค่จะเป็นศิลปินดาราเดี๋ยวค่ะ
ค่ะ
เหมือนถ้ารักแล้วพี่เอก็คือพร้อมทุ่มไม่ว่ามูลค่าเท่าไหร่
ใช่แต่เราก็ต้องเป็นพี่น้องกันก่อน เราต้องรักกันก่อน เราต้องช่วยเหลือกันก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่เป็นใครแล้วจะดูแลได้ตลอด เพราะว่าพี่เอก็ต้องดูแลคนเยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วเป็นพวกเดียวกันแล้ว
ค่ะ
เราต้องดูแลตลอดไปจนถึงวันตายนะครับ
ตั๊กแตนได้บอกอะไรกับพี่เอไหมหรือว่าอยากเขาก็จะทำอะไรที่เพื่อ
ตอนนี้เขา
เขาก็ดีใจมากเขาบอกว่า
พี่เอไหม
ให้พี่เอพูดไปเลยพี่เอบอกว่าพี่เอเป็นคนให้แล้วไม่อยากพูด
ค่ะ
ถ้ามีอะไรให้ทุกคนไปถามตั๊กแตนเองแล้วกันความรู้สึกของเขาอย่างเนี้ยค่ะแต่
อืม
เราเป็นผู้ให้เราก็ได้แค่นี้ค่ะ บอกทุกคนว่าให้แล้วนะคะอย่างเนี้ยค่ะ
ตั๊กแตนบอกอะไรพี่เอบ้าง
เขาบอกขอบคุณพี่เอมากขอบคุณแม่มากไอ้เนี้ยคือเขาแอบดูเราอยู่ตลอดจริงๆคนอาจจะไม่รู้ว่าพี่เอกับตั๊กแตนสนิทกันเนี่ยเนี้ยเขาก็จะโทรมาปรึกษาทุกเรื่องไอ้เนี้ยค่ะ แล้วเราก็รู้สึกดีใจที่อย่างน้อยเราก็เป็นประโยชน์ให้เขารู้สึกน้ำตาไหลด้วยความสุขไอ้เนี้ยค่ะพี่เอว่าคนไทยทั้งประเทศหลายคนที่รักเขาก็ดีใจตามพี่เอไอ้เนี้ยค่ะ
ไหนๆเป็นคนซื้อแล้วร้องตั๊กแตนสักเพลงหนึ่งไหม
คนที่ไม่ใช่แฟน
เออ
ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
เออ
อ่ะร้องต่อเร็วลูกเขาก็รู้แล้วนะร้องร้องร้อง
เออ เก่งมาก
เรียกค่ะได้แค่นี้เรียกค่ะ7 คำไหมคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทน
เออ ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่เอขอแกมมี่แล้วว่าพี่เอขอไว้ด้วยคนนะไอ้เดี๋ยวถ้าพี่เอร้องเกิน7คำแกมมี่ไม่ว่านะคะไอ้เดี๋ยวค่ะขอบพระคุณนะคะ
อ่า เออ พี่อ้ำก็เปย์ คา
อ๋อกับพี่อ้ำ
ให้คาเทียพี่อ้ำไปด้วย
คือพี่อ้ำเนี่ยพี่อ้ำเป็นคนที่ชอบ Cartier ไอ้เดี๋ยวแล้วพี่อ้ำก็บอกว่าเนี่ยเหมือนกำไลอ่ะพี่อ้ำบ่นว่าสวยแล้วก็ชอบและพี่เอกับพี่อ้ำอะค่ะอยู่กันมา25 ปีเต็มๆไอ้เดี๋ยวกับที่พี่อ้ำทำให้เป็นเอศุภชัยทุกวันนี้ซึ่งมูลค่าแบบพี่เอรู้สึกว่ามันมากกว่านั้นแล้วก็พี่เอก็เลยรู้สึกว่าเขาอยู่กับเรามา25
อ่า
ปีอ่ะกับกำไลวงหนึ่งไอ้เนี้ยเราซื้อให้เขาไอ้เนี้ยพี่เอก็ว่ามันสมควรไอ้เนี้ยค่ะก็เลยได้ซื้อให้พี่อ้ำไปไอ้เนี้ยค่ะประมาณนั้นค่ะ
อ่า
เพราะว่าสลับชื่อไปแล้วยังไงคะพี่เอคะ
พี่อ้ำอ่ะหัวการค้าตลอดเลยพี่เอก็สลักชื่อที่กล่องใช่ไหมคะว่าอ้ำแกก็บอกว่าเนี่ยฉันไปขายต่อไม่ได้แล้วนะเนี่ย้
ค่ะ ค่ะ ได
พี่เอก็เลยแซวว่าเนี่ยหลานฉันก็มีเป็นหลานสาวด้วยไอ้เดี๋ยว
อืม
ให้หลานได้นะถ้าพี่อ้ำเบื่อแล้วไอ้เดี๋ยวพี่เอก็แกก็เลยอยากให้พี่เอซื้อกำไลเหมือนแกแต่พี่เอบอกว่าพี่เอขอเป็น
อ๋อ อ่า พอแล้วกันเออ
สร้อยคอด้วยแล้วก็กำไลด้วยอะไรแบบหลายๆอย่างผสมกันไปเรื่อยๆแต่วันนี้ก็ใส่สร้อยคอเพราะว่าเป็นเกาะอกไอ้เด้อ
ค่ะ เออต้องโชว์
แต่ช่วงนี้ยังไถ่เงินพี่เอไหมคะพี่อ้ำ
วันนั้นไม่ไถค่ะเพราะว่าไถสร้อย
เพราะว่าได้ไปแล้ว
พอไส้ได้เป็นหลายล้าน
เดี๋ยวค่ะแต่พี่ว่าครั้งหน้าถ้าเจอน่าจะไถต่อเดี๋ยวค่ะนะคะ
<laughs> โอเค
นะคะ
ขอบคุณค่ะพี่เอพี่เอ
ขอบคุณนะคะ